สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้
โดนัทเข้าไปในบ้านปะ เข้าไปในบ้าน
นะครับมา เรียนการขึ้นไม้เศร้าอีกแล้วครับแต่ว่า <laughs> คนที่สอนไม่อยู่ครับวันนี้นะก็เลย มาหา ลูกชายนะครับเจอครับเซริสครับผมสวัสดีครับนี่แหละครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับน้องบัววันนั้น
ครับกับตำบัวครับ
นกแถวนั้นเยอะไหมนกแถวที่ไป
เยอะครับเยอะกำลังไปจีบอยู่2ตัวอยู่ตอนนี้ หลิวตันเทพนม แล้วก็
หลิวตันเทพนม
ครับแล้วก็หลิวตันคูอ่าง
โอ้โหนกป่าร้อยไหม
ผม ปลาลอยครับ
ป่าร้อยนกภูด้วยใช่ไหมแถวนั้น
ใช่ครับ
ติดภูไหมโซนที่อะไรนะบ้านอะไรนะบ้านที่เสนิทไปบ้าน
มัน ดินทรายอ่อนเนี่ยมันจะอ
ดินทรายอ่อนนี่
ยู่ไอ ประมาณสัก 5-6 โลนะครับ มันจะบ้านสร้างเสียนนะครับมันจะอยู่ติดเขา
โอ
ครับครับอยู่แถวนั้นครั้บ
แสดงว่าเป็นนกภู
ใช่ใช่ครับจะนกฟู
เอ้า ตอนนี้เห็นมาวันนั้นเห็นแม่เอาพระเนียดเป็นพระเนียดเปลี่ยนสายเลยแต่เห็นตอนแรกเห็นเล่นกระโจม
ครับ เปลี่ยนสายครับเพราะว่าช่วงนี้เล่นดนตรีกลางคืนมัน บ่ายๆเดี๋ยวผมจะไปพักผ่อนก็คือ ไม่ไหวละนั่งดูไม่ไหวแล้วกระโจมก็คือเอาพระเนียดไปแขวนไว้แล้วก็นอนเฝ้าดูฟังเสียงเอาครับตอนนี้
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือพูดง่ายว่า
ครับ
คือไม่มีเวลาที่จะแบบไป
ครับ
เพ่งขนาดนั้นไปดูขนาดนั้นเพราะว่านกต่อนกดินนี่คือต้องเฝ้าไม่ให้คลาดสายตาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ต้องเฝ้าตลอดครับใช่ครับ
เคยโดนหนักสุดยังไงเคยโดนหนักสุดเลย
ก็เรียบร้อยแล้วครับเหี่ยวลงครับ
เหยี่ยวลงเหรอ
ใช่ครับ
ลงตีดินนี่ตรงดินเลยใช่ไหม
ใช่ครับลงตีดินต้อง
เข้ากระโจมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่ากระโจมผมเนี่ยมันรอดเพราะว่ากระโจมผมเนี่ยส่วนมากจะเป็นกระโจมซี่ถี่ ถ้าเป็นกระโจมห่างๆก็ไม่รอดเหมือนกัน
อ๋อ
ต้องวิ่ง ก็เลยเปลี่ยนที่นี้มาเล่นพะเนียดแล้ว แต่ว่านกกระโจมก็ยังอยู่ครับตัวหลิวตันตัวเนี้ยตัวหลิวห้อยตัวหลิวเฟืองก็ยังอยู่
อ๋อก็คือเอาง่ายๆว่าตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วเนื่องด้วย
ครับ ครับ ถ้ามีเวลาจริงครับถ้ามีเวลาจริงก็จะเอาตัวเนี้ยไปลงกระโจมเหมือนเดิม
เวลา ไปลงอยู่แต่ก็ไม่ทิ้งเหมือนเดิมก็คือ
ครับ ไม่ทิ้งครับ
เหลือไว้หนึ่งตัวใช่ไหมนกกระโจม
เหลือไว้หนึ่งตัวแล้วครับตอนนี้
ครับ แต่ว่าหลักๆคือตอนนี้ต่อพะเนียด
เหลือ พะเนียดหมดเลยครับ6 ตัว ตอนเนี้ย
โอ้โห6ต่อเลย
ใช่ครับ
โอ้
6 ตัวแล้วก็นกฝึกอีก5 ตัวอยู่ด้านหลังบ้าน
โอ้มีนกฝึกอีก
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วก็เฉลย
ก็ รอบนั้นคือมีคนมาเอาไปเยอะแล้วใช่ไหมเห็นแม่พูดอยู่ว่า
เยอะ อกล่องไปแล้วคูอ่างตลอดไปแล้ว
มีคนแบ่งไป โอ้
ครับเขาเอาแต่ตัวดีๆไป
หมดแล้ว
<laughs> เหลือตัวนี้ตัวเดียวครับเทพนม
โอ้มันทำตลอดไหมเทพนมนี่
เทพนม
มันทำตลอดไหมหรือว่าแล้วแต่
บางทีครับแล้วแต่ครับถ้าส่วนมากผมจะเปิดเสียงล่อเปิดเสียงล่อส่วนมากก็จะเมื่อกี้ก็ล่อก็ ขึ้น ยกแต่ยกไม่นาน
ยกอยู่ใช่ไหม
ครับ
สุดไหมขึ้นสุดไหม
สุดครับสุด
ปลายปีกชนกันบนหัวเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้แหละตัวแพง
คือ คนที่เลี้ยงนี่คือจะรู้อยู่แล้วว่า มันไม่ขึ้นตลอดใช่ไหมมันก็แล้วแต่อารมณ์มันใช่ไหมเอาง่าย
ใช่ใช่ครับ แล้วแต่อารมณ์ครับถ้านานๆมาเปิดคลิปล่อมันทีเนี่ยนานๆทีเดี๋ยวมันจะขึ้นส่วนมากจะเป็นตอนเช้ากับตอนเย็น ครับให้อารมณ์เขา
ครับ
โหดๆหน่อย
เพราะว่าบางคนก็บอกว่า มันจะขึ้นตลอดมันก็ไม่ขึ้นตลอดเนาะ
ยากครับ
นะครับ
ผมหาขึ้นตลอดไม่มียังไม่เจอตัว
โอ้ครับนั่นแหละก็บางคนแบบแบ่งกันไปไงทีนี้มีปัญหาว่ามันไม่ยกไง
ใช่ ครับ
ยกบ้างไม่ยกบ้างเนี่ยก็ต้องทำความเข้าใจเนาะทีนี้เนาะมันไม่ใช่ยกตลอด
ใช่ครับ มันต้องรู้จักนกด้วยครับอาจารย์ดู
นะครับผมเอ้า มาแล้วครับมาแล้วครับ <laughs> โอ้อาจารย์ของผมนะครับนี่ขึ้นเต้าแม่เนาะวันนั้นเกี่ยวสายเนี่ยครับพี่น้องครับเกี่ยวสายโทรศัพท์ แม่วันนี้มาเรียนด้วยนะวันนี้มาเรียนขึ้นเต้าอยู่นะแม่วันนี้เนาะ โอ้ ครับผมเอ้า
หายากพี่ตัวยกตลอดผมว่าไม่มีอ่ะเพราะว่ามันหยุดแล้วแต่อารมณ์นกด้วยถ้ามันคึกเนี่ยมัน้ถึงยก
ที่ โอ
มันก็อยู่นกมันก็มีขาขึ้นขาลงใช่ไหมถ้าถอนถ้าแบบถ่ายขนปีกอย่างเนี้ยยังไม่คึกผมก็ไม่ยก
คิดว่าจะมีไหมไอตัวที่ยกตลอดนี่
ผมยังไม่เจอครับ
ไม่คิดว่าจะมีไหม
น่าจะมีครับ
น่าจะมีแต่คิดว่าหายากแน่นอนเนาะ
ครับ ยาก มากครับยากมาก
ไม่ใช่1 ใน 100 1 ใน 1000ได้ไหม
โอ้โหหนึ่งในหมื่นหนึ่งในพันเลยแล้ว
หรือ1 ใน 10,000 เลยใช่ไหม <laughs> โอ้เอาทีนี้ขอดูนกพะเนียด
ครับ
นกพะเนียดนี่ แบ่งมาหรือว่าฝึกเองหรือว่ายังไง
แบ่งมาครับตัวนกฝึกจะอยู่ทางด้านหลังบ้าน
ครับผมเอาแม่อย่าลืมเศร้านะแม่ฝึกขึ้นเลย
สัมภาษณ์ตัวจริงเลย
ตัวนี้ก็ไป ผมไปขายลอตเตอรี่ผมเจอบ้านไหนถูกใจผมก็เอามาไป
โอ้ ก็จะมีนกที่เอาคือแบ่งมาใช่ไหมแบ่งมาแล้วก็แบบที่เป็นนกเฉลย
ใช่ครับ ใช่ครับ พวกเฉลยที่นกฝึกจะอยู่ด้านหลังเพราะว่าผมก็เพิ่งเลี้ยงนกอ่ะก็คือเพิ่งไปเก็บเฉลยมาก็เนี่ยจะปีนกกำลังได้ขวบก็จะอยู่ทางด้านหลังบ้านที่ฝึก
อ๋อ คือเปิดประเดิมด้วยการเล่นนกกระโจมใช่ไหมเซียน
ใช่ครับเล่นนกกระโจม
ถามเลยว่าเฉลยมันเป็นต่อไหม
เฉลยเป็นต่อเป็นนะครับ แล้วเฉลยที่เป็นต่อมันก็อยู่ที่แหล่งของมันด้วยนะครับอาจารย์ ก็คือเราเคย เหมือนอาจารย์ผมเนี่ยพ่อรักบ้านคุณด่านเนี่ยแกเคยได้นก
ครับ
เป็นต่อพวกเฉลยที่เป็นต่อเราก็ขึ้นไว้ตรงไหนแหละ ไปที่เดิมมันก็เป็นต่อตลอด
ไม่ว่าจะเป็นต่อดิน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต่อพะเนียด
ใช่ครับ
เป็นต่อเหมือนเดิมใช่ไหม
เป็นต่อเหมือนเดิมครับมันอยู่ที่แหล่งมันด้วย
ก็คือสรุปแล้วอยู่ที่บ่อของนก
ครับ ใช่ใช่ครับ
นั่นแหละครับอันนี้คือ
บ่อถ้านกต่อบ่อไหนก็จะน่าจะอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าเชื้อสายของเขามันอยู่ตรงนั้น
สรุป น่าจะแบบสรุปโดยคร่าวๆว่า ถ้าบ่อไหนเป็นต่อนี่
ครับ
จะต่อด้วยวิธีไหน
ใช่
มันก็เป็นต่อ
ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้าบ่อไหนไม่เป็นต่อนี่คือต่อด้วยทั้งต่อพะเนียดหรือต่ออะไรได้มามันก็ไม่เป็นต่อ
ครับ ก็ถ้าเป็นก็ยากหน่อยครับต้องฝึกกันนานเนี่ย
นะครับ นั่นแหละก็ต้องใช้เวลา
แต่ถ้าบ่อไหนเป็นต่อนี้ก็
ครับ
ขึ้นไวเล่นได้
เอา ทีนี้เอาตัวเด็ดมาดูหน่อยตัวเด็ดที่ นั่นเลยจัดเลย
จะเป็น ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนาะ ก็มาดูอยู่นะแต่ว่าไม่กล้าเอาลงมาดูครับเพราะว่าไม่รู้ เดี๋ยวมีอะไร
วางครับเดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ก็ได้
วาง เก้าอี้
แต่ตัวนี้มันเป็นนกประมาณปีครึ่งเองครับนกตัวเนี้ย ผมฝึกต่อ พะเนียด
ครับ อันนี้เป็นเฉลยที่ต่อได้หรือว่าขอแบ่งมาเซียน
แบ่งมาครับ
โอ้โห
นกมาจากแถวบ้านสร้างเสียนครับ
โอ้เป็นนกหนองบัวใช่ไหมนี่
นกภูเขา ใช่ครับนกภูเขา
โอ้โหครับดูครับเจ้า กระโจม
ครับตัวกระโจมครับ
ตัวกระโจมครับนกกี่ปีแล้วตัวนี้
เห็นไม่ได้ ตัวไหนครับตัวนี้ประมาณ 5-6 ปีแล้วครับ จะเล่นคนละ
กำลัง จะเล่นคนแล้ว
เห็นผมเดินมาหันมาก็คูใส่คนละ
ครับเนาะเอาทีนี้มาดู เอาตัวมาเทียบคู่นี่เซียนตัวนี้คือเด็ดแล้วใช่ไหมนี่ในค่ายนี่ณตอนนี้ใช่ไหมเซียน
ครับ ครับ
นี่ครับ โอ้เป็นนกทางฝั่ง จังหวัดหนองบัวเป็นนกภูไหม
หนองบัวลำพูครับ ครับนกบ้านสร้างเสียนเลยครับ
นกบ้านสร้างเสียนนะครับ เนี่ย ได้กี่ตัวแล้วเฉลยนี่
ประมาณ5ตัวครับ เป็นยังหัดต่อใหม่อยู่
อ๋อฝึกเพิ่งฝึกช่วงนี้ใช่ไหม
ครับจะเป็นเทพพนมคูอ่างด้วย
กงนี่
2-3 ครับแต่เป็นอ่างกลางๆไม่ใช่อ่างต้น
โอ้เอา อ่างกลางด้วยเหรอเอาลองฟังดูทีนี้มันจะเป็นเทพพนมให้หรือเปล่าครับตัวนี้
ใช่ครับ
ครับ
ทีเด็ดครับ
หูอ่างนะครับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งเปิดวิดีโอล่อมันไปเมื่อกี้มันยกครับ ตัวเทพพนม เพิ่งล่อไปเมื่อกี้นี่ก่อนอาจารย์จะมาเลยครับว่าผมเข้าบ้านมาผมจะเปิดวิดีโอล่อ ตกใจ
ตัวนี้มีอ่างทุกยกนะพี่น้อง
ครับอ่างทุกยกครับอ่างต้นด้วย
อ่าง
ทีเด็ดนะครับ นกต่อตัวเก๋าเลย
ทุกยก
ไปตามมาจากสารคามตัวเนี้ย
อ๋อนกมาจากสารคามเลยเซียนตัวนี้
ใช่ครับ แต่ว่าเป็นนกอยู่ทางด้านอำเภอน้ำพองนะครับ
อ๋อนกอำเภอน้ำพองใช่ไหม
ครับร้านแกไปเรียนอยู่ สารคามผมเลยตามไปเอา
โอ้แต่ว่า ดั้งเดิมมันคือนกอยู่น้ำพอง
แถวอยู่เขตน้ำพองครับ
นกนาทาม
ครับ
นะครับ นี่ครับ คือนกเนี่ยมันอาจจะ พูดง่ายๆว่ามันจะมีตัวคุมอะครับนก
ใช่ครับ
บางทีอะนะบางที
นั่นแหละครับตัวทุมคุมเขาเนี่ย
มันจะมี
ตัวนี้จะกลัวตัวนั้น
ครับมันจะมีรัศมีกันอยู่พูดง่ายๆนะครับนกอ่ะมันจะข่มกันอยู่ครับนก
ครับ ใช่ครับ ถ้าได้ยินเสียงตัวนั้นเนี่ยตัวนี้จะกลัว ตัวอื่นไม่กลัวแต่ตัวนั้นเขาจะกลัวตัวนั้น
ครับ
ครับ
เนี่ยเช่นตัวนี้อ่างเนาะ
ครับผม
มาดูตัวดีกว่าครับเดี๋ยวขอดูเอาเซียนเดี๋ยวเลื่อนออกนิดนึงครับ เนาะ อันนี้คือ เทพพนมนะครับตัวนี้ใช่ไหมที่เขาถามแบ่งแต่ว่าซีรีส์ยังไม่แบ่งให้
ครับ ครับใช่ครับ
ที่แม่พูดวันนั้น
ครับผม
นะครับ12เทาเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับ12ใบเทานะครับ ตัวนี้นะครับเสียดาย ไม่มีบุญได้เห็นครับพี่น้องครับ
มีผมถ่ายวิดีโอไว้อยู่นะครับอาจารย์
<laughs> พอมีวิดีโอเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
ครับ
เป็นนกบ้านสร้างเสี้ยนใช่ไหมครับนกภูเขาฝั่งนู้น
ครับ นกภูเขาครับ
นะครับก็ออกแดงนะครับนกออกแดงแป๊ดเลย
ครับ
โทนสีติวไม้ลวกนะครับนกตัวนี้ ครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนกที่นั่นบางทีมันจะมีแบบ มันจะมีไอ้นั่นกันอยู่ครับนก
ครับ
นะครับ
มันจะมีตัวคุม
มันจะมีตัวคุมตัวอะไรอย่างเงี้ย ครับมันจะนั่นแล้วก็นกบางทีก็ยังไม่เกณฑ์ด้วยประเด็นหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ เพิ่งปี5 เดือนประมาณนี้ครับ
ครับนี่คือ
ยังไม่เจนเท่าไหร่
นกที่เป็นนก เทพพนมยกสุดด้วยเนาะเซียนเนาะ
ยกสุดครับ
ครับยกสุดนะครับขึ้นสุดลงสุด
นี่ครับ รูปเขา
ครับเดี๋ยวก็ส่งรูปให้ดูในคลิปแล้วกันนะครับอันนี้ตัวแรก
ครับผม ครับ
ต่อไปมาดูเจ้าคูอ่างสูงสุดเท่าไหร่เซียนตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ6-7
โอ้ 6-7อันนี้นกน้ำพองเนาะ
ครับ ครับไม่อ๋อใช่ครับนกอำเภอน้ำพอง
นกอำเภอน้ำพองนะครับบ้านผมเอง
ครับ
นะครับอำเภอน้ำพองแต่ว่าไปอยู่สารคาม
ครับ
ครับผม น้ำก็เลยไม่ต้องเนาะสารคามน้ำไม่ต้อง <laughs> โอ้ตัวนี้ นะครับสวยสวยมากเลย นะครับ ตัวนี้ มีอันไหนที่เด็ดอีกเอามาเลเซียน นะครับ ตัวนี้ครูอ่างนะพี่น้องติดทุกยกเลยนะครับบางทีก็2คำบางทีก็3คำบางทีก็
ครับสูงสุดประมาณ7ที่ผมนับได้ครับ
ที่เขาเปิดต่อกัน7คำ
ใช่ครับ
นะครับนี่ตัวนี้ น่าจะคือเป็นนกต่อหลักแล้วใช่ไหมนี่ตัวนี้
ใช่ครับตัวหลักเลยครับ
ได้เฉลยเท่าไหร่แล้ว
น่าจะ เกิน30แล้วครับ
คืออยู่กับเขาก็เป็นนกต่อ
ใช่ครับ
หลักแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาหยุดเล่นเลยหรือว่ายังไงหรือไปยังไงหรือเขา
ใช่ครับไม่ใช่หยุดเล่นกับเขาพอดี
แบ่งให้
ครับ แบ่งให้ครับ
เราขอแบ่งเขาแบ่งให้พอดี
ใช่ครับ
ครับนี่ครูอ่างนะครับพี่น้องครับ
น้องเขาย้ายที่อยู่กลับมาน้ำพองแต่ว่าอยู่น้ำพองก็เยอะแล้วเขาก็เลยส่งคลิปให้ผมดู
ครับ เอ๊ะชื่ออะไรเนาะ
จำไม่ได้ครับ
อำเภอน้ำพองบ้านอะไรเนาะ
จำบ้านไม่ได้ครับ
จำบ้านไม่ได้อีก
ก็คือคุยกันถูกใจก็ไปเอาเลยครับ
อ๋อ
เป็นอาจารย์อยู่ทางมหาสารคาม
อ๋อเป็นอาจารย์
ครับแต่ว่ายังวัยรุ่นอยู่
เอายังวัยรุ่นอยู่ครับผม
ครับ
ครับนี่แหละครับผมครูอ่างเนาะมันก็ถือว่าเป็นนกที่หายากเหมือนกันครับนกครูอ่างนะ
เก้าอี้มีบ่
แล้วเซียนรุ่นเก่าก็ชอบด้วยครับนกที่เป็นนกครูอ่าง นะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัว นะครับ มาอีกแล้วครับนี่คืออะไรนี่เซียนตัวนี้
ตัวนั้นเป็นลิวตันครับ
ลิวตัน
ครับ
โอ้นก
เรียกคำคูคำด้วยตัวเนี้ย
โอ้ลิวตันเรียกคำครูคำตัวนี้
ครับ คารมเลยครับตัวนั้น
ครับ ขอดูสักหน่อยเทียบครูไหมนี่เซียน
ครูครับ
อันนี้กงจาก ช่างไหนนะวันนั้นมาดูกับแม่
อันนี้เป็น
ทางโคราชเหรอ
ใช่ครับทางโคราช
เอาลองฟังดูหลิวตันนะพี่น้องครับกำลังถ่ายขนครับนก
ใช่
ช่วงนี้กำลังถ่ายขนเลย นะครับ หลิวตันเรียกคำครูคำนะครับ
ใช่ครับคารมสุดๆ
นกคารมเลยนกตัวนี้ถ้าเรียกคำครูคำเนี่ย นะครับไม่ธรรมดาแน่นอน นะ นกกำลังถ่ายขนครับไม่รู้ว่าจะนั้นดูปีกครับปีกยังไม่เข้ากันเลยครับพี่น้องครับยังแบบ นั่นเลยนะครับเก็บไม่ดีด้วยซ้ำปีกเพราะว่านกถ่ายขน ตัวนี้หัวเล็กนะครับนี่คองูสิงครับนกตัวนี้ ฮะ เหมือนได้ยินนก
เรียกกุครับ
คูกุกเหรอ
ใช่ครับครูกุครับตัวนั้นครับ
คูกุกเรียกกุกด้วยเหรอเซียน
ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือแถวนี้ก็คือทีเด็ดหมดเลย
เรียกกุกคูกุกด้วย
ครับ
สองกุกไหม
กุกเดียวครับ
โอ้กุกเดียวเนาะ
เสียงเล็ก
ถ้าเป็นสองกุกเนี่ยโอ้โห
มีขัดมีนุนครับตัวนั้น
ครับ
เพิ่งได้มา นกอาจารย์อยู่บ้านดินทรายอ่อน คุณพ่อ
เซียน ผมว่าเอาตัวนี้ออกแล้วก็เอานกดินมาดีกว่าไอ้นกกระโจมดีกว่าผมว่าน่าจะจัดกว่า นะครับเพราะว่าตัวนั้นมันอายุเก่าเกมกว่านะครับอันนี้อะไรนี่เซียนตัวนี้ทำไมมันเหมือน
สามกุกตลอดครับ
สามกุกตลอด
ครับผม
เอาแล้วแต่ว่าเป็นนกใหม่อยู่เนาะนี่เพราะว่าดูขนแล้วไม่ใช่ยังต่อได้นานหรือยังนี่
ใหม่ครับ ประมาณ มันขันแล้วครับน่าจะประมาณเกือบปีได้ขวบแล้วจะได้ขวบครับ
ครับ ถ่ายขนหรือยังนี่
ถ่ายกำลังถ่าย
กำลังถ่ายเนาะเพราะว่ามันยังเป็นขนนั่นอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ นะ เอาละครับทีนี้ โอ้ทีเด็ดนะครับมาบ้านเซียนอิดนี่ไม่มี ผิดหวังนะครับได้ดูของดี
หลิวตัน
ครับ
มีเรียกคำขู่คำ
คือนกเสียงยังไม่เต็มครับพี่น้องครับเพราะว่านกมันถ่ายขนอยู่ครับนก เนี่ยครับเสียงเปิดยังไม่เต็มที่ครับนก ถ้าเต็มที่ต้องเสียงตัวนี้ครับ นี่จัดจ้านนก ถ่ายขนเต็มแล้วนะครับ อู้นะครับเรียกกุก <laughs> เรียกกุก เรียกกุกคูกุกนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยแหละครับนกที่เซียนรุ่นเก่านะครับเรียกกุกคูกอกนั่นแหละตัวนั้นแหละนะครับ
ตัวที่อาจารย์ท้วงอยู่ในกรงเหล็กวันนั้นนะ
ใช่เลย เหรอ
นี่ครับตัวที่อาจารย์เดินไปหลังบ้านจะอยู่ในกรงเหล็ก
อ๋อ
ครับตัวที่อาจารย์ว่าถามคุณแม่ว่าสวยไหมนะครับ
อ๋อนี่เหรอ
ตัวนี้แหละ ครับ
เอ้าเปลี่ยนกรงแล้ว
เป็นกรงแล้วครับ
ขึ้นเลยเหรอ
ครับ
<laughs>
มันเป็นนกต่อแล้วครับเฉลย 5 ตัวแล้วครับ
เป็นนกต่อแล้วโอ้ มันต่อได้เฉลยแล้ว
ครับ
นะครับเอ้าเดี๋ยวมาดูครับทีนี้เอาเดี๋ยวดูเจ้ากระโจมก่อนนะครับใส่ชื่อให้เลยว่าเจ้ากระโจมก่อนเลย
ครับ ครับ
มีชื่อไหมนกตัวนี้
มัน ตัวนี้
ยังไม่มีชื่อ
อะไร
<laughs>
มันเป็นนกที่แบบ เจ้าเล่ห์ครับ
ป่าร้อยไหมตัวนี้
ส่วนมากจะต่อได้แต่นกตัวเมีย
ป่าร้อยไหม
ตัวนี้ขุนป่าร้อยครับขุนแผนเลยครับตัวนี้
ป่าร้อย เอา
เป็น
ป่าร้อยก็คือเอาลงกระโจม
ใช่ครับ
เนาะ
ต่อพะเนียดได้กระโจมได้ครับเล่นสองอย่างตัวนี้
ครับนี่ ต่อพะเนียดก็ได้กระโจมก็ได้นะครับ
ครับ
สำหรับคนที่เล่นสองสายคู่กันเนาะ
จะเป็นนกที่แบบอารมณ์ดีๆหน่อยไม่แบบโหดจนเกินไป ครับ
ครับ
ก็คือนกเข้ามาร่วมนี่เขาจะ
ครับ
ส่วนมากจะใช้ สรีระ ล่อตัวอื่นเข้ามาไม่ค่อยจะคูไม่ค่อยจะอะไร
ยังไงหมายถึงว่าขยับปีกบ้างหรืออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับขยับปีก
ลงขีบปีกอย่างนี้เนาะ
ครับลงขีบปีก
เอาทีนี้มาดูทีเด็ดครับหลิวตัน นะครับตันเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ
คารมเลยครับตัวนี้
ตันคารมอีกต่างหากเรียกคำคูคำนะหายากนะครับ นี่แหละ โอ้โหตัวสวยมากครับพี่น้องครับ พองูสิงกับนกตัวนี้ ครบสูตรครับนก
ครับ
สวยจริงตัวเล็กไม่ตัวใหญ่พวกนี้แหละพวกนี้แหละที่นกปากเบาครับนกพวกนี้
ครับ
นะไม่ต้องนั่นมากนะครับเนี่ยตัวพวกนี้ นะครับปากเบาแน่เลย ได้เฉลยหรือยังเซียนนกตัวนี้
ตัวนี้ก็เจนแล้วครับ20 กว่า
20 กว่าแล้ว
ครับ
สำหรับสายหลิวตันนะ ตัวนี้สวยครับเสื้อชิดดีด้วย นะแต่ว่าหางครับหางเขากำลังแบบนั่นขึ้นมาประมาณ 60-70% แล้วครับอีกสักหน่อยก็คงจะได้เล่นนะครับได้เล่นเข้าพะเนียด นะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับ ของดีครับของดีนะหลิวตันเรียกคำคูคำ ทีนี้มาดูนกใหม่ครับทีนี้ใหม่ก็จริงแต่ว่าเป็น
สามกุกตลอด
สามกุกเต็มนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สามกุกเต็ม นี่แหละ โอ้ยังเป็นขนนั่นอยู่เลยขนป่าอยู่เลยครับพี่น้องครับ
ครับ
นะ ยังไม่ถ่ายขนนะรอบนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็คงจะสักหน่อยนะครับ
ครับ
คงจะถ่ายเมื่อเขา
กำลังเริ่มขันแล้วแหละ
เดี๋ยวเขาอยู่เขาอะไรเงี้ยเขาสบายใจแล้วเขาจะขันเขาจะถ่ายเองครับนก
ว่า เริ่มจะฝึกแล้วครับ
นี่ สามเต็มอันนี้เป็นเฉลยนก พะเนียดหรือเฉลยยังไง
เฉลยพะเนียดครับ
เฉลยพะเนียด
ตามอยู่กับปีครับ
เดี๋ยว
ครับ
เหยียบตัวไหนครับ
เหยียบตัวนี้ครับตัวสารคามนะครับ
โอ้เหยียบเจ้าสารคามเนี่ยเนาะนกน้ำพอง
ครับ
นะครับ นี่แหละ เสียงอะไรเสียงเล็กเหรอเซียน
ครับเสียงเล็กครับ
เสียงเล็กเนาะ หายากนะครับนกมงคลเนี่ยนะ สามกุกเต็มนะครับหายากเลย มันคู่เดียวหรือยังนกตัวนี้เซียน
ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านได้ยินแต่เสียงขันครับยังไม่ได้ยินเสียงครู
โอ้ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ได้ยินแต่เสียงขันเนาะ ครับมันอาจจะมีนั่นแหละใช่ไหมถ้ามันขึ้นเร็ว นะครับ นี่แหละ ครับ สามกุกเต็มนะพี่น้องครับสุดๆเลย
ครับ
นะ เอาเห็นเอามาอีกตัวหนึ่งล่าสุดยังไงเซียน
อันนี้เป็นนกเฉลยครับผมกำลังให้อาจารย์วิเคราะห์อยู่มันลายคอสวยๆนกเป็นอ่างสามคำ เรียกคำคูคำเลยตัวเนี้ย
โอ
เป็นน้กป่า
อ่างสามคำอีกแล้ว
ครับ ส่วนมากผมจะ
ต่อได้เองไหมตัวนี้
ต่อได้เองครับ ตามอยู่ประมาณ 6 เดือนตัวเนี้ยเจ้าถิ่น
ต่อได้เอง
นกเพิ่งได้มาประมาณ 2 เดือน
เสร็จตัวไหน
เสร็จ ตัว น่าจะตัวนั้นครับ
โอ้นกเจ้ากระโจมอะเนาะ
ครับ ครับ แต่ว่าผมต่อพะเนียด
อ๋อลงพะเนียดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ใหม่ๆอยู่เลยใช่ไหมนี่
ใหม่เลยครับ2 เดือน
ครับเพราะว่าขนนี่ยัง
ดูลายคอมันจากลายคอมันสวยๆตัว
ใช่เลย อ๋อเป็น
เม็ดเล็ก
ลายคอเม็ดเล็ก
ครับ
นะครับ นก เสียงกลางไปใหญ่แล้วนก
ครับประมาณนี้ครับเสียงกลางๆ
มันเป็นลายคอเม็ดเล็กครับก็ธรรมดาแหละเซียนแต่ว่ามันเป็นโซนเม็ดเล็ก
ครับ ครับ
เฉยๆนะครับ
บ่อนี้จะส่วนมากจะเป็นคูอ่างแล้วก็ขาลมด้วยบ่อเนี้ย นกบ่อเนี้ย
ครับเนี่ยมันจะมีขัดล่างฝั่งเนี้ยนะครับ
ครับ
ขัดล่างแล้วก็ลายเม็ดคอก็จะมีซ้อนอยู่ครับมีคารมอ่ะนกตัวนี้นะ
คารมครับมีเรียกมีคูเรียกคำคูคำ
ใช่ไหม โอ้เรียกคำคูคำนะครับเนี่ยมันมีซ้อน
ครับผมตามอยู่6 เดือนนกตัวเนี้ย
ตาม6 เดือน
ครับ
เสร็จเจ้ากระโจมอ่ะเนาะ
ครับ
<laughs> นี่แหละพี่น้องครับ เป็นนกกี่กุกเซียน
กุกเดียวครับ
หนึ่งกุกครับ เป็นนกออกไม่นั่นนะนกออกเทาๆนะครับออกโทนเทาสวยอยู่ครับนกตัวนี้สนับปีกถี่ยิบเลยนะครับ
ครับ
เป็น
โตมึงว่าเขาให้นั่นขายแล้วติ
แบบสนับปีกแบบใบมะขามนะครับผมลายเล็กนะครับ ลายเล็กเนาะ นะก็ถือว่าวันนี้โอ้โหได้เห็น
อาจารย์ดูไหมครับตัวเรียกกุก
ของดี เดี๋ยวจะดูตัวเรียกกุกนะครับเรียกกุกอยู่เดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เรียกกุกคู่กุก
เอา ก็คือสามารถแบ่งได้เนาะชนิดเนาะ
แบ่งได้ทุกตัวครับ
นะครับ แบ่งได้ทุกตัวเลยนะครับผม สามารถแบ่งได้ทุกตัวเนาะเซียนเนาะ
แบ่งได้ทุกตัวครับเฉลยก็เยอะเฉลยผมตอนนี้ครูอ่างประมาณเฉลย5ตัวมีหลิวตัน2ตัวที่เป็นเฉลย ยังไม่ขันครับ
โอ้โหแต่ว่าชัวร์แน่นอนคือได้ยินอยู่ป่าแล้ว
ชัวร์แน่นอนครับได้ยินอยู่แล้วครับ <laughs> รอขันรอครู
ก็คือ เฉลยใหม่หลิวตัน2ตัว
ครับ
แล้วก็คูอ่างอีกประมาณ5ตัว
ครูอ่าง 5ตัว ครับ
อ่าง
แบ่งได้ทุกตัว
5ตัวเดี๋ยวค่อยโทรมาคุยกันแล้วกันเพราะว่าผมก็ไม่เดี๋ยวค่อยถามนะว่าตัว5ตัวอาจจะอ่าง1อ่าง2อ่าง3 อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับประมาณนี้ครับ ครับผม
มีอ่างตลอดไหมไม่มี
อ่างตลอดยังไม่มีครับ <laughs> หายากครับผม
ก็คือผ่านตลอดไปก่อนเนาะ
ก็จะมีตัวนี้แหละครับ
ผ่านตลอดไปก่อน
ก็อ่างตลอดพี่เขามาแบ่งเอาไปละ
ครับ
ทางเขาสวนกวางมาเอาไปครับอ่างตลอดตัวนั้น
ครับครับ ครับ
ครับผม
ก็ เอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปจะดูนกที่
ครับ
เซรุ่นเก่าที่ สำหรับคนที่มีความเชื่อ
ใช่ครับ
นะครับว่าเรียกกุกคูกอกนะครับ
ครับ
มันเป็นอย่างไรนะครับผมเอาละพี่น้องครับก็ถ้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เบอร์อะไรเซียน
093ครับ426 0041หรือเข้าไปติดตามใน Facebook ครับ
ครับ
ชำนาญ ครับ
ครับ
เป็นชื่อชำนาญอินวิเศษชื่อภาษาอังกฤษ
ครับผมก็ยังไงเดี๋ยวติดต่อมาคุยกันเองแล้วกันนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรก็คุยกันเองนะครับ
ได้ครับผม <laughs> ครับครับผมครับ
ราคาก็คุยกับนู่นครับคนนู้นนะครับยิ้มอยู่นะครับผม
ครับ ถูกใจก็ให้ฟรีเลยครับผม
อาจารย์ สอนไม้เศร้าขึ้นไม้เศร้าให้ผมนะครับผม ขึ้นไม้เศร้าแล้วเกี่ยวกับสายโทรศัพท์ <laughs> เกือบตายแล้วแม่วันนั้นเราเนาะ <laughs> ครับผมเอาละครับก็ไว้วันนี้เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะไม่พูดทำคลิป
ครับ
นะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากไปหน่อยเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลใครสำหรับผมกับเซียนอิทนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แม่ครับสวัสดีครับ